เปลี่ยนโคมไฟรถเก่าให้เหมือนได้โคมไฟใหม่ ทำยังไง เดี๋ยวไปทำให้ดู ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จากโคมไฟที่มันเหลืองๆขุ่นๆมัวๆไม่สว่าง เราก็จะได้โคมไฟที่มันใส สว่างเหมือนได้โคมไฟใหม่แบบนี้เลย ขั้นตอนที่1นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดคราบสกปรกที่โคมไฟซะก่อนนะครับ ติดเทปกาวนะครับ กันรอยขีดข่วนซะหน่อย ให้รอบเลยนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดชุบน้ำแล้วก็ขัดให้ทั่วโคมไฟหน้าเลยนะครับ ขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้ง มาถึงพระเอกของเรานะครับ สเปรย์เคลือบไฟหน้ารถยนต์ ก็ฉีดให้ทั่วโคมไฟหน้าเลยนะครับ ข้อควรระวังก็คือ 1 กระป๋องจะใช้ได้พอดีกับโคมไฟ1คู่นะครับ ระวังอย่าฉีดด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไป เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งจะไม่พอนะครับ หลังจากฉีดเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งเป็นอันเสร็จพิธี ก็มาดูผลงานกันนะครับ หลังจากที่ทิ้งไว้ 30 นาทีนะครับ ว้าว มันใสนะครับ แล้วก็สว่าง ไม่ขุ่นมัวเหมือนก่อนเลยนะครับ โอ้ มันใช้ได้จริงนะครับ เพื่อนๆทุกคน เหมือนได้โคมไฟใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆก็ทำเองได้ง่ายๆนะ พบเจอสิ่งดีๆ ก็มีแชร์นะครับ เพราะหวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ